เลย
เอาเอามาเอามาแต่ทางสีใดนี่ขายนี่
ปักซี่ไปจำปาสัก
ปักซี
แม่น
โอ้พ่อค้ามาแต่ปักซีมาฮอดคำม่วนพี่วะ
แม่น
ขี่รถจักรมาบ่
ขี่รถจักรขึ้นมาเลย
นี่นะ
มือเดียวท่าแขกฮะ
มือเดียวบ่
แม่นมือเดียวแล่นขึ้นมานอนท่าแขกขายขึ้นเลย
โอ้นี่ดูคนขี่รถล่อง
สองแสนแปด
รถมอเตอร์ไซค์รถล่อง
เอากระรถอยู่ฮะ
รถเขาเอิ้นรถหยังรถรถขายเครื่องบ่ขายยังเนี่ยเจ้าขายยังเนี่ย
ขายสินไหม
สิ้นไหม
แม่น
ไหมแท้บ่
บ่กับบ่แท้ตัวแท้มันกับแพงกับบ่ได้คอยเอามาตัวแท้มัน
อืมนี่เพชร
เอามาอยู่ตัวแพงกับเอามาบ่หลาย
พื้นเท่าใดเนี่ยนี่
มีแสนปลายก็มีสองแสนก็มีสามแสนเจ็ดแสนหายังมี
โอ้เพิ่นขายผ้าไหม
แม่น
เนี่ยสามแสน
บ่ตัวนี้แสนปลายตัวนี้ เออแสนแปดแสนแปด
โอ้เบิ่งลูกค้าเพิ่นก็หุ่ม
เออมีหลายรุ่นมีหลายรุ่น
แม่รู้รุ่น
ตัวตัวสามแสนปลาย
มาเบิ่งเขาเจ้าขายผ้าไหมสิ้นไหม
เท่าไหร่
สิ้นไหม
กินไหม
เขาเจ้ามาขาย
มีหลายราคาแสนปลายสองแสนปลายสามแสนฮะ
เอาไปตัดเองบ่
แม่นซื้อแล้วก็ไปตัดอีก
ตัดเอง
ซื้อแล้วก็ไปตัดอีกจังเลยจังไหน
จังได๋ใส่
แม่น
มักมักซี่ที่เศร้าเราก่อนเลย
เมียเจ้าตำเองบ่
บ่เป็นบริษัทตำ
อ๋อเป็นบริษัท
แม่นบริษัทเอาอยู่บริษัทเลยเมียข่อยเองก็ตำคือเดียว
นี่ก็ชิ้นแปดบ่นี่
แม่นแม่นนี่เมียข่อยตำอยู่บ้าน
เส้นหกบ่ได้บ่
ถ้าปากเซ่สะพายปากเซ่นี่เมียเขาตำ
มาแต่ปากซี่เพิ่นนี่
โอ้ปากซีพุ่น
แม่น
เส้นหกบ่ได้บ่
เอาแสนเจ็ดที่ไป
บ่คอเส้นหกเส้นเจ็ด
พอกันหั่นน่ะ
เส้นห้าบ่เอาเส้นห้าบ่เอาบ่
โอ้ยต่อกันได้ที่ว่าเว้ย
แสนแสนหกแสนเจ็ดนี่จักบาทเนาะ
ประมาณสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
ครับสองร้อยกว่าบาท
เอาแสนหกไหลไปเอาแสนหกเอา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 ขายเอา
ยังบ่ทันเว้า
ยังบ่ทันเว้า
เออยัง
เลือกลายก่อนบ่
เลือกลายก็
อ่าเลือกลายก่อนเลือกลายก่อน
บริษัทเพิ่นอยู่ทางใดอยู่ทางปากเซเพิ่นบอกอืมผ่าผ่าโรงงานเนาะบ่แม่นผ่าทอมือเนาะ
แม่ผ่าท่อมือแน่ผ่าห้องงานแน่นี่ไง
ร้านที่เพิ่นทอมือบ้านที่เพิ่นทอมือเพิ่นอยู่ทางใด
ดูบรรยากาศอ่ารถขาย
เจ้าของก็มีแล้วกับ
ผ้าไหมนะครับ มาจากปากเซ
แม่น่ะ
มาขายถึงคำม่วนเนาะนะครับบังเอิญมาเจอกันพี่น้องนะก็จะมีพวกผ้าไหมสิ้นไหมหลายลายนะครับให้เลือกราคา
ทางเส้นทางอีกที่สาม
แสนตั้งแต่แสนถึงเจ็ดแสนนะแสนต้นๆถึงเจ็ดแสนนะครับ
ที่หกหลัก
แสนหนึ่งนี่ก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยเนาะนะครับ
เจ้าเดจักละ
โดยประมาณ
ไปที่ร้อย
อุ้ยไกลแท้เจ้ามามอเตอร์ไซค์นี่นะ
แม่นแม่นแม่น
สามร้อยรถเจ้ามามอเตอร์ไซค์
แม่นเครื่องนี่เต็มทั้งหนาทั้งก็มาสองร้อยปลายพื้น
มาสองร้อยไปพื้นเรือเท่านี้
มาจากมือไปเรื่อยๆโอ้โหคำใส่นอนนั่น
มาได้เจ็ดมือเด้ นอนวันพักแม่นทำใส่นอนหันวันพักเดือนบ่อึดบ่อยากเนาะ
ที่ไปทางใดต่อมานี่
เฮาสิขายลงแล้ว
สิเมื่อแหละ
แม่นเฮามาแต่หัวผู้หน้ากาย
หัวผู้
แม่นลงมันตรงเมืองหลวงเด้ลงมัน
อ่า
แม่นเฮาลงหันแล้วขึ้นมาครับ
โอ้เจ้าอยู่ในตัวปากซี่เลยบ่
บ่อยู่สะพาย
สะพาย
แต่สะพายไปหาบาทแต่สะพายหาปากซี่หันสิบหกลัก
สิบหกลัก
แม่น
อ๋อ
ไก่ตัวเมืองอยู่
ไก่ตัวเมืองอยู่บ่
เมืองเขาเอิ้น
ปากซี่มันสิอยู่ใกล้ๆใกล้ๆด้านแม่นบ่ปากซี่นี่เนาะ
ปากเซ่นี่อยู่แม่นะอยู่นครปากเซ่โดนแหละ
อ่า
นครปากเซ่เลย
โอ้
นครปากเซ่เลย
โอ้ว่าเพิ่นมาขายตั้งแต่นู่นเนาะ เอ้าเฮามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย
เออ
ผ้าไหมนะครับ อยู่ทางเนาะมาเจอพ่อค้าเล่นะครับ อ่ะส่วนหลายอ่าคนอยู่บ้านอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีเวลาออกไป
เจ็ดแสน
หาเลือกซื้อเนาะ
ตัวนี้เจ็ดแสนห้า
เพิ่นมาซื้อฮอดเฮือนก็
เบิ่งสิ
มาขายฮอดบ้านฮอดเฮือนเพิ่นก็โอ้เลือกนะครับ
เอาเงินใส่เนาะมาซื้อเนาะเกือบล้านแล้ว
<laughs> คันนี้เก้าแสนนะพื้นนี้นะฮะโอ้โห
ผ้าผืนเป็นล้านเราเอาอย่างกินเนาะ
บ่เขาเขาผู้เขามีเงินเด้จังซื้อนะเขาซื้อมาแม่เขาไปขายหกพื้นอันเดียวพื้นเดียวนี่
เปียกค่อยแล้วตัดเป็นช่อง
ผู้ผู้ลูกผู้เขาเขามีเงินวันษา
ถ้าแม่นข่อยนี่ก็ซื้อเบิดสองล้านหมดได้แต่พอโต
<laughs>
เขามีเงินเขาก็ซื้อ
งามอยู่
เขาก็ซื้อสมุนนั่นน่ะไปไปลงไปซื้อไป
อืมโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
สุดยอดเนาะ
Ik kom met de brommer meer dan driehonderd kilometer. Ja, die, die goedkoopste is uh, tweehonderd, driehonderd baht. Nee, overal gaan, ja. Nee,
เจ้ามาสัมผัสงานหยัง
ฮะ
เจ้าขายหยังเฮ็ดหยัง
มาลินมาเที่ยว
ค่ะมาเที่ยว
โอ้แต่ว่ามีเวียกมีงานอยู่นะ
บอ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 ค่ะ
เบิ่งหาลูกเบิ่งหาลูก
ไปใช่เหรอเอาเก็บบ่นี่บ่
เก็บก่อนตัวนี้ฮะ
เก็บมันแพงเนาะ
เออมันแพงตัวนี้มันแพง
เบิ่งดูรถเจ้านี่
เอามาซื้อ
เอามาเบิ่งให้เพิ่นเลือกเนาะ
แมนแมนแมน
มีลายมีหยัง
เออ
เสื้อผ้าเจ้าของก็อยู่ในนี่บ่
แมน
โอ้ยเจ้านี่โอ้นี่เป่านี่คือใส่เบิดแล้วแม่นบ่ผ่านนี่โอ้ทะเบียนจำปาสักนะครับเพิ่นก็มาขายเนาะตามหมู่บ้านนะเห็นบรรยากาศในหมู่บ้านบางทีเอ่อเขาไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับเขาก็มีรถมาขายอะไรแบบเนี้ยเขาก็ซื้อเนาะบางคนมีเงินมีทองเขาก็ซื้อนะอ่ะก็โชคดีนะมาเจอบรรยากาศการซื้อขายกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งบรรยากาศที่อื่นนะฮะ
บ่ให้เอื้อยเสืออยากได้เอื้อยมาเป็นแม่ สีเหือ ยานแต่เอื้อยนั้นบ่หวังดี อายุต่างวัย ห่างไกลกันมาตั้งหลายปี ตัวเลขเป็นเพียงวาจี คนเฮามี สมุดขึ้น มา หัวใจรุ่นน้อง หมายปองผู้สาวรุ่นใหญ่ เห็นเอ้ยยามใด
ไปเฮ็ดข้าวปุ้น อุ้ยฮ้อน ที่พี่สั่ง ลวกเห็ด อ๋อ ลวกแล้วไปเฮ็ดพี่หยัง คั่ว คั่วใส่ซี้นหมู อ๋อ ลวกแล้วคั่วใส่ซี้นหมู นี่ครับซี้นหมูเพิ่นก็หั่นหั่นซอยชิ้นไว้